เริ่มที่ 50 ปลาทองนะแปลกมากแปลกจริงนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้จะพามา ดูแก๊ง แมวเหมียว pirate นะครับก็คือโจรสลัดเหมียวเนี่ยครับ แล้วก็ ตัวแดง3ตัวนะครับ อยู่ในแก๊ง จะบอกแก๊ง pirate ก็ไม่ใช่แก๊งทะเลแก๊งเกี่ยวกับทะเลนั่นแหละครับนะ ก็คือทีแรกตั้งใจจะแยกรีวิวนะครับแยกพูดถึงแต่ละตัวแต่ก็รู้สึกว่ามันน่าจะน่าเบื่อครับก็เลย รวมเลยทีเดียวแล้วกันไหนๆก็ไหนแล้วละจบกันไปนะครับนะ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับก็เดี๋ยวต้องพาไปดูแก๊งแมวเหมียวก่อนนะครับแก๊งแมวเหมียว pirate ก่อนนะครับ ก็คือแก๊งสีเขียวนะครับแก๊งใหม่ แก๊งนี้ครับ Pirate Cat นะครับก็โจรสลัดเหมียวนั่นแหละครับนะ ก็ต้องบอกว่า จะไม่ เอาตัวละครเนี่ยลงไปในแผนที่นะครับแล้วก็ให้ดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะแต่จะพูดรวมๆแบบคร่าวๆแล้วกันนะซึ่งท่านผู้ฟัง <laughs> ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องจริงจังอะไรมากนะเพราะว่า แต่ละตัวก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับแล้วก็ เกมมันก็ไม่ได้บอกพลังอะไรเลยนะครับนะอย่าไปสนใจอะไรมากมายนักนะครับนะก็ ตัวแรกนะครับตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมจะไล่ไปทุกตัวจนถึงตัวที่9ตัวสุดท้ายตัวนี้แล้วกันเนาะนะครับนะ ก็ มา ตัวแรกนะครับตัวนี้นะครับก็ อย่างที่เห็นนะครับนะถ้ามันคือมุดออกมาจากถังแล้วก็เอาขวดตีใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับพลังโจมตีมันนะครับก็คือการโจมตีด้วยการเอาขวดทุบนั่นเองนะครับทุบอย่างน่ากลัวด้วยนะครับนะไม่รู้ทุบยังไงทุบน่ากลัวด้วยนะครับนะ ส่วนSpecial Power นะครับก็จะเป็นการ เรียกว่า บัฟพลังโจมตีให้กับ เพื่อนๆด้านข้างซ้ายและขวานะครับซ้ายและขวานะครับนะ ตัวนี้นะ พอละแค่นี้ไม่อะไรเยอะ ต่อไปตัวที่2นะครับตัวนี้นะครับก็อย่างที่เห็นครับเป็นแมวมีดาบฟันนะครับแน่นอนว่านะครับถ้าโจมตีของเขาคือการโจมตีศัตรูด้วยดาบอย่างแม่นยำนี่ครับนี่ครับนะ ส่วน Special Power ครับก็เป็นการบัฟ เพื่อนอีกเช่นกันนะครับแต่อันนี้จะไม่ใช่บัฟซ้ายขวาละอันนี้จะเป็น buff เหนือกับใต้หรือว่าในเกมก็คือบนกับล่างเองนะครับ buff ตัวที่อยู่บนกับตัวล่างมันนะครับ ก็เสียงแหบเล็กน้อยนะครับนะ เนื่องจากว่าอากาศไม่ค่อยดีนะครับ <laughs> ทำให้สุขภาพค่อนข้างไม่ค่อยดี ต่อไปนะครับตัวที่3นะครับตัวนี้ก็อย่างที่เห็นครับก็เป็นแมวชัดเจนครับแล้วก็ตะปบด้วยเล็บอันทรงพลังนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว การโจมตีของเขาก็คือการโจมตีด้วยกรงเล็บขนาดใหญ่ชั่วเห็นไหมใหญ่ไหมใหญ่ไหมชั่วโอ้โหโคตรเท่เลยนะ ส่วน Special Power นะครับก็จะเป็นการ buff พลังโจมตีเช่นเดียวกันครับ แต่อันนี้ไม่ซ้ายขวา ไม่บนล่างแต่เป็นทะแยงมุมนะครับทะแยงมุมอ่ะสังเกตดูรูปนะครับเห็นไหมจะเป็นทะแยงกากบาทตัวกากบาท อันนี้บนล่างไงอันนี้ซ้ายขวานี่โอเคนะครับก็3ตัวนี้นะครับเอาไว้ buff เพื่อนนั่นเองนะครับนะ ตัวต่อมานะครับนี่ก็เป็นการโยนระเบิด นะครับโยนระเบิด ก็พลังโจมตีของเขาก็จะเป็นการ ขว้างลูกบอลนะครับเส้นด้ายนะครับใส่ศัตรูครับลูกบอลเส้นด้ายไหมลูกบอลเส้นด้ายสีแดงใส่ศัตรูนะครับนะซึ่งเขาบอกว่าเป็นลูกบอลที่น่ากลัวกว่าที่คิดอีกนะครับก็ไม่รู้น่ากลัวยังไงนะครับนะ ส่วน Special Power นะครับก็จะเป็นการโยนลูกบอลพิเศษใส่ศัตรูนะครับซึ่งลูกบอลเนี่ยก็เต็มไปด้วยก้อนขนเศษขยะขนมแมวนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันยังไงนะ <laughs> ดูจากรูปก็เนี่ยก็โยนก้อนใหญ่ขึ้นนั่นเองประมาณนี้นะครับ อ่ะตัวต่อไปตัวที่5นะครับนี่ มากับปืนครับเขามากับปืนนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าโจมตีของเขาครับก็เป็นการยิงปืนศิลานะครับนี่ชื่อของเขาคือปืนศิลานะแปลจาก Google มาได้อย่างนั้นนะครับใครมาขวางแม่งยิงเลยนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วน Special Power ก็ อย่างที่เห็นครับเขาจะยิงลูกปืน ศิลาขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับยิงไปเลยตู้มนะครับใครขวางยิงแม่งเลยนะครับนะ ตัวที่6ครับตัวที่6นี่ตัวที่6ก็จะเป็นเหมือนกัปตันฮุกเนาะนะเหมือนกัปตันฮุกนะครับ ก็มีตะขอนะครับซึ่งท่าของเขาก็คือท่าโจมตีนะท่าโจมตีนะท่าโจมตีเขาบอกว่าเขามองไม่เห็นเลยว่าไอ้ตะขอนี่มีประโยชน์อะไรนะครับเขาก็เลยโจมตีด้วย มีดสั้นหรือกริชแทนนะครับนี่เป็นท่าโจมตีเขานะครับ ส่วน Special Power นะครับก็จะเป็นการขว้างฮุกไปเกี่ยวศัตรูกลับมาแล้วก็มีดแทงแม่งเลยนะครับนะโหโหดร้ายนะศัตรูไปไหนเหรอคอมาเลยแล้วก็มีดแทงครับอะไรประมาณนี้นะครับนะท่าโจมตีของเขานะครับนะ ต่อไปตัวที่7ครับนี่ครับปืนใหญ่ครับปึ้งนะครับนี่แน่นอนเห็นอย่างนี้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นแล้ว ท่าโจมตีของเขานะครับก็เป็นการ ยิงปืนใหญ่นี่แหละครับยิงปืนใหญ่ตูมนี่แหละครับนะเป็นการเขาบอกว่าแต่ถ้าแปลด้วย Google นะมันจะบอกว่าเป็นการขู่ศัตรูด้วยการเป่าด้วยคบไฟ ปืนใหญ่ ไม่รู้ยังไงเหมือนกันงงแต่ความจริงน่าจะคือยิงนั่นแหละนะครับนะ ส่วน Special Power นะครับก็คือการยิงกระสุนปืนใหญ่ระยะไกลใส่ศัตรูนะครับนะ ทุกครั้งที่ตกลงพื้นจะสร้างความเสียหายนะครับ ก็ใช่สิตกลงพื้นก็สร้างความเสียหายสิไม่ตกลงพื้นจะเสียหายได้ไงใช่ไหมงงเหมือนกันมันแปลยังไงมันเนี่ย งงนะครับ ตัวต่อไปครับก็เป็น ทางกัปตันแจ็คสเปโร่เอ้ยไม่ใช่นะ <laughs> ก็เป็นกัปตันของเรานั่นเองนะครับ กัปตันก็นะครับ ถ้าโจมตีนะถ้าแปลจาก Google เลยนะมันบอกว่า เป็นการต่อสู้กับศัตรูคนเดียวทำให้เขาต่อสู้ตัวต่อตัว คือก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะ งงเหมือนกับว่า อยากจะให้3ตัวที่มัน buff ได้นะมา buff ให้ตัวกัปตันโจมตีสู้คนเดียวมั้งไม่รู้นะครับนะ ส่วนทางด้าน Special Power นะครับก็จะเป็นถ้าแปลจาก Google นะแปล Google นะ ปริมาณพลังงานเพิ่มขึ้นนะครับช่วยเพิ่มพลังให้เขาฟันศัตรูให้แหลกยับเป็นเสียงๆนะครับ ก็คือเหมือน มีพลังฟันเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่รู้นะเขียนยังไงแต่แปลจาก Google ได้อย่างนั้นจริงๆนะช่างมันเถอะนะ <laughs> ตัวต่อไปนะครับตัวสุดท้ายนะครับนะก็เป็นตัวผู้หญิงนะครับนะ ก็ เห็นไหมเขามีปืนไงจากนั้นแล้ว ถ้าโจมตีปกตินะครับก็จะเป็นการยิงกระสุนครับทะลวงจากปืน สองกระบอกนะครับเห็นไหมปืนซ้ายขวาสองกระบอกนะที่ถืออยู่นะครับ ส่วน ถ้า Special Power นะครับก็คือจะเป็นยิงปืนที่อยู่ใต้หมวกออกไปใส่ศัตรูนะครับประมาณนั้นนะครับ นะ ซึ่งผมว่าแล้วจริงๆมันน่าจะมีความหมายอะไรมากกว่านี้แต่ว่าเท่าที่ผมลองดูมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับนะ ทีแรกว่าจะไม่ลองให้ดู อาจจะเปลี่ยนใจลองก็ได้ เราไปลองกันที่ ด่านนี้แล้วกันนะครับ ลองตรงนี้ตัวแรกครับมาดูกัน เป็นไง กดตีหัว ถ้าไปโชว์เด้อพิเศษถ้าพิเศษ ไม่มีท่าพิเศษหรอมาด่านนี้ดีกว่าเห็นชัดกว่า มา เพราะศัตรูอยู่ข้างหน้าไงศัตรูไม่ไปไหน ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้ม ไหนท่าพิเศษอ่ะ ไม่มีนี่หว่าลืมไปตัวนี้มันบัฟเพื่อนซ้ายขวาลืมไปโถ่เว้ยจำผิดนะครับจำผิดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอสามตัวแรกนี่เดี๋ยวไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไอ้ทำให้ดูนะครับตัวนี้ โจมตีดิ ขว้างตุ้ม ตุ้มแหมขว้างระเบิดใหญ่เป็นลูกแมวนะเห็นไหมสังเกตไหมเห็นไหมพิเศษอย่างพิเศษมากพิเศษพิเศษสิวะพิเศษสิวะ <laughs> ฮึบยังไงเห็นไหมเป็นรูปแมวประมาณนี้นะครับนะโอเคนะครับ ตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปนะครับทีแรกมันจะไม่ทำแต่ทำให้ก็ได้ ปืนนะครับปืนนะครับมาดูกัน ก็ยิงปืนครับ ยิงปืนเล็กปืนเล็กเอ๊ะเมื่อกี้ใหญ่ใช่ไหมเมื่อกี้น่าจะใหญ่แล้วล่ะนะครับเห็นมันชาร์จเต็มที่เลย เดี๋ยวดูจะเป็นจังหวะชาร์จแล้วก็ยิงต้มโคตรใหญ่เลย ชาร์จไหมประมาณนี้ครับเห็นไหมเมื่อกี้ยิงแล้วนะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก็เรียกว่าไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากมายนักนะครับนะต่อไปฮุก ไอ้ฮุกนี่มันบอกว่ามันจะเป็นคล้องศัตรูกลับมาใช่ไหมโอเคมันดูมันจะคล้องไหม ฟันฟันแหมไปมาคล้องศัตรูมาตรงหน้ามาแล้วก็ฟันเห็นไหมเห็นไหมน่าจะทันเห็นนะเมื่อกี้อีกทีขออีกทีขออีกที คล้องศัตรูมา อย่างอีก อย่างอีกอึ๊บนี่ไงคล้องมาแล้วนะครับแล้วก็ฟันประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะครับ ตัวต่อไปครับตัวต่อไปโอ้โห โอ้เดี๋ยว ปืนใหญ่ปืนใหญ่นะครับนี่ ยิง ตุ่ม นี่แล้วก็นี่ปืนใหญ่ตู้มเห็นไหมอันนี้ปืนธรรมดาจะยิงติดไฟใกล้ๆเอาเป็นยิงปืนใหญ่ก็จะเป็นลูกกลมๆใหญ่ๆออกไป ยิงอย่างหนึ่งสองสามยิงอย่างอีกยิงอีกนี่ไงประมาณนี้นะครับนะ ก็ รัศมีโจมตีก็ไม่ได้กว้างมากอะไรมากมายนักนะ กัปตันข้ามไปก่อนมาตัวนี้ก่อนนะครับนะ นี่ก็ การยิง ปึ้งปึ้งเนี่ยสองครั้งปึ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 ้ง ส่วนท่าพิเศษดูยังไงวะ พยายามมองหาท่าพิเศษอยู่นี่อ๋อนี่ไงท่าพิเศษนะครับก็ยิงปืนออกจากหัวครับประมาณนี้นะครับอ่ะ ส่วน ครับท่านนะครับครับท่าน ครับท่านนะครับ ดูกัปตันของเรานะครับ ฟันครับเพิ่มพลังฟันโชโชโชเนี่ยประมาณนี้นะครับนะ อีกทีขออีกทีขออีกทีฟัน ฟันเลยฟันฟันฟัน ฟัน ฟันเพิ่มพลังอย่างอีกฮือตัวพลังปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะประมาณนี้นะครับนะอ่ะทีนี้เรามาดูไอ้เจ้าตัว buff ดีกว่า buff อ่ะนี่ครับผมจะเอากัปตันไว้ ตรงกลางนะครับ ผมจะเอาตัว buff ซ้ายขวาลงก่อนตัวนี้เห็นไหมใส่ปุ๊บมันจะ buff เลยนะครับ หรือจะย้ายฝั่งนี้ก็ได้ก็จะ buff เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าย้ายออกไกลออกไปนะครับเป็นกัปตันนี่แหละก็จะไม่ได้แล้วนะครับก็คือต้องอยู่รัศมีแค่1ช่วงเท่านั้นนะครับนะ1ช่วงเท่านั้น นี่นะครับ ตัวต่อไปครับก็คือบนล่างเนี่ยไว้บนปุ๊บก็ buff เห็นไหม buff แดงเลยออกไปก็หายแล้วก็ buff นะครับเช่นเดียวกันครับก็ต้องอยู่ใกล้ๆเท่านั้นนะครับถึงจะ buff ได้ครับ นี่เห็นไหมอยู่ไกลก็ buff ไม่ได้แล้วนะครับเป็นปกตินะครับนะ ตัวต่อไปเป็นตัวทะแยงนะครับก็คือตัวนี้นี่ไหมต้องอยู่ทะแยงเท่านั้นนะ คือถ้าไม่ทะแยงก็คือไม่ได้อะ เนี่ย เอาสมมติว่าเอาอยู่ตรงนี้ปั๊บนี่ แล้วก็กัปตันยืน ตรงนี้นี่ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนตัวอื่นก็ buff ได้นะ buff ได้หมดทุกตัวเลยนะครับก็คือ buff นั่นแหละ buff ให้เพื่อนนะครับนะประมาณนี้นะครับอ่ะ สำหรับไอ้เจ้า แก๊งสีเขียวนะครับสำหรับเจ้าตัวแก๊งสีเขียวนะ สามารถกาชาได้จาก หินเขียวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้แก๊งแดง ไอ้เจ้าแก๊งสีเขียวนะถ้าเกิดว่า เราสามารถเล่นในด่านแล้วได้ครบทุกตัวแล้วนะ เราจะสามารถ ไม่ใช่อย่างเดียว สมมุติว่าเราเล่นผ่านด่านไปแล้วนะครับด่านเนี้ยนะครับเนี่ยสมมติว่าเราเล่นมาเรื่อยๆปุ๊บเนี่ย เราจะช่วยได้ตรงไหนนะสักด่านเนี่ยจะไม่ได้ละสมมติว่าช่วยมาปุ๊บช่วยได้5ตัว สมมุติว่าช่วยได้5ตัวเนาะ สมมุติว่าช่วยได้ 5 ตัว เรามากาชาหินเขียว มันก็จะออก 5 ตัวที่เรามีอยู่นะครับ มันจะไม่ออกตัวอื่นให้เลยนะครับ ตัวที่ยังไม่ได้มันจะไม่ออก แต่กรณีอย่างผมเนี่ย ผมครบทั้ง 9 ตัวละ ผมมากาชาหินเขียว มันก็จะออกทั้ง 9 ตัวเลยนะครับ หรือพูดง่ายๆว่ามันอยู่ใน rate ระหว่าง Common ถึง Legendary นี่เองนะครับนะอยู่ใน rate ของ Pirate นะครับ สามารถกาชาเจอด้วย ได้ กาชาได้ด้วยหินเขียวนะครับ แต่ต้องมีตัวมันก่อนนะ ถ้ายังไม่มีตัวมันจะกาชาไม่เจอนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะ แล้วก็นะครับสำหรับการ อัพเลเวลนะครับ ไหนๆก็ไหนๆละ สำหรับการอัพเลเวลนะครับ ก็เดี๋ยวมาให้ดูนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อัพเลเวลใช่ไหม มันจะมีตัวพิเศษอยู่ 2 ตัวครับ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงอัพแพงนะครับ อ่ะ9ตัวนะครับ ครบนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็ ปึ๊บ กดสินี่อ่ะโอเค ก็ ทุกตัวนะครับ เท่าที่เห็นนะครับ มันจะเริ่มต้นเลเวล1ที่5ปลาทองเขาเรียกปลาทองแล้วกัน5ปลาทองนะครับ รวมถึงกัปตันด้วยก็เป็น5ปลาทองนะ ตรงนี้5ปลาทองหมดเลยนะครับ1ใช่ไหมเลเวล1เลเวล1นะครับเลเวล1เลเวล1นะครับ นี่1อ่ะโอเค เดี๋ยวงง ตัวนี้ให้ดูอ่ะไอ้เจ้าตัวนี้นะครับเลเวล1ที่250นะครับไอ้เจ้าฮุกเนี่ยเลเวล1ก็250ส่วนแล้วก็ไอ้เจ้าระเบิดเนี่ยเลเวล1ก็ที่250เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวอื่นนะครับทั้งหมดที่เหลืออีก6ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6เลเวล1จะเริ่มที่5ดา5ปลาทองนะครับ5ปลาทอง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าไอ้3ตัวเนี่ย มันมีอะไรพิเศษทำไมเลเวล1ถึงต้องเริ่มที่250ผมไม่แน่ใจ เนี่ยตอนนี้ผมเผลอกดไงกดปุ๊บแล้วกด เพิ่มเลเวลปุ๊บเลยปุ๊บเอ้าเฮ้ยตกใจทำไมปลากูมีตั้งเยอะทำไมหมดเร็วมาดูดีอ๋อมันเลเวล1เริ่มต้นที่250นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะ ก็ข้อมูลประมาณนี้นะครับส่วนรัศมีโจมตีก็ทุกตัวก็ไม่ได้กว้างมากก็เล็กๆน้อยๆนะครับนะ ทีแรกผมนึกว่าไอ้เจ้านี่มันจะกว้างแบบกว้างเท่าแผนที่สิแหมเป็นปืนใหญ่จะเปล่ากว้างแค่นิดเดียวนะครับนะ อ่ะต่อไปนะครับก็มาดูกันทางด้าน ตัวแดงกันบ้างนะครับ ตัวแดงนี่เดี๋ยวต้องเคลียร์แผนที่ให้เลยนะครับตัวแดง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่ต้องจริงจังมากมายนะครับตัวแดงนะครับ ตัวแดงตัวแรกนะครับตัวนี้ปึ๊บลงไปนะครับอ่ะก็ก่อนอื่นเลยนะครับไปดูความสามารถก่อนแล้วกันนะครับนะ ก็ยังเป็นเช่นเดิมครับหลังๆมาก็คือจะไม่ค่อยบอกแล้วว่าโจมตีเท่าไหร่เร็วเท่าไหร่อะไรประมาณอย่างนี้นะครับก็ เอาง่ายผมแปลไม่ถูกแหละตอนนี้นะก็คือจะโจมตีด้วยดาบอะไรของมันนี่แหละนะครับนะแล้วก็ พลังพิเศษมันก็ผมก็ยังงงอยู่นะครับไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับอ่ะมาดูกันเลยดีกว่านะครับนะ ก็รัศมีโจมตี3ช่องเนาะโอเคมาดูกันมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็รีวิวให้ดูเลยครับผมแปลอังกฤษไม่ค่อยออกมันจะมือโอ้โหมาฟัน แล้วก็ดึงครับพวกหายไปเลยนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ มือขึ้นมาฟันเนี่ยโดนฟันทุกฟันโดนทุกตัวด้วยนะตัวไหนที่อยู่ในรัศมีโดนหมดเลย นี่ครับ ก็พลังโจมตีก็เรียกว่าก็ไม่แรงมากนะครับเดี๋ยวเรามาด่านนี้ดีกว่านะครับจะได้เห็นชัดนะครับว่า ไอ้พลังพิเศษของมันเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับนะ ลุย ฟันนะครับนี่ครับ นี่ ชัว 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 พลังพิเศษออกมา พลังพิเศษมาเร็ว เอ้ย คือผมก็ไม่เข้าใจหรอกพลังพิเศษมันคือยังไงนะครับแต่ งงๆอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าพลังโจมตีก็ กลางๆนะครับประมาณนี้นะครับนะ ให้ดูแบบคร่าวๆมากเลยครับท่านผู้ชมครับนะ ใครอยากรู้มันคือยังไงก็ไปลองแปลเอาแล้วกันเนาะครับเนาะหาได้แล้วก็แปลแล้วกันนะครับนะ ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ชอบมากตัวนี้ผมชอบมากนะครับ เดี๋ยวไม่ใช่สิ ต้องไปดูที่ skill นะครับ skill ครับเหมือนเดิมครับแปลไม่ได้ครับนะ มันบอกว่ามันจะร้องเพลงนะครับให้ศัตรู มาอยู่ในวังน้ำวนของมันนะครับจะดูดศัตรูมาศัตรูตัวไหนอยู่ใกล้จะดูดเข้ามาประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็จะร้องเพลงให้ศัตรู ลืมสิ่งที่อยากจะทำแล้วก็หลงทางนะครับซึ่งมันจะมีอยู่ที่ว่า บางทีศัตรูเดินมาปุ๊บนะครับ ผมไม่ได้จะกำลังโจมตีตัวนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับดูดไว้ไม่ให้ไปไหนนะครับแล้วก็ร้องเพลง แต่ละศัตรูบางตัวก็จะเดินถอยหลังกลับไป มาดูนะ จะมีวะจะได้ปะไม่ได้ บางครั้งอ่ะบางศัตรูบางตัวแบบจะมึนอ่ะมึนแล้วก็เฮ้ยแล้วก็เดินถอยหลังกลับก็มีนะ ไม่เดินปะ ฮึบ อุตส่าห์คุยไว้เดินดิ ผมก็เห็นเนี่ยเดินไปมาเดินกลับไหมเห็นเดินกลับไหม มาเดินกลับไหม เอ้าจบแล้วเฉยเลยนะครับคือมันจะมีศัตรูบางตัวที่แบบว่า ลืมสิ่งที่ต้องทำแล้วก็เดินกลับอ่ะนะครับนะ วิ่ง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  ตุ่ม วิ่ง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  ทำให้หลงรักท่านแผนที่ครับสุดยอดมากนะครับ เห็นไหมเดินกลับเห็นไหมเห็นไหมเดินกลับละเดินกลับละเห็นไหม อะไรประมาณนี้ครับก็พลังโจมตีของเจ้าตัวนี้นะครับนะ นี่มันทำให้โจมตีรักหลงรักท่านแผนที่เลยพลังโจมตีค่อนข้างจะแรงนะครับแต่ว่ามันไม่ได้แบบโจมตีตูมทีเดียวไงมันต้องดึงศัตรูมาอยู่ในนี้ก่อนแล้วก็โจมตี ถามว่าเก่งไหมผมว่าเก่งกว่าเจ้าปลาหมึกอีกดูสิเห็นไหม นี่เห็นไหมดูดมาปุ๊บ งืบเข้าไปครับ หลุดไปแล้ว แพ้ละนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ด่านนี้สิ ไม่ใช่ เดี๋ยวเปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่าน ตัวต่อไปครับตัวสุดท้ายครับก็ เป็นเจ้า เนี่ย น่าจะเป็นปลาวาฬป่ะไม่แน่ใจนะ ตัวนี้นะครับก็ เดี๋ยว ปึ๊บนะครับก็อันนี้นะครับพลังโจมตีเขาก็ เอาอะไรฟันรู้เนี่ยนะครับเอาฉมวกฟันนะครับส่วน Special Power ก็จะเป็นเรียก เรือดำน้ำครับ Giant Submarine ขึ้นมากระทืบนะครับ รุนแรงนะแรงเป็นตัวที่โจมตีแรงที่สุดใน3ตัวนี้นะครับนะแต่โจมตีไม่เรียกว่าก็ไม่ค่อยเร็วมาก ทั่วตายเป็นไงแรงไหม นี่แล้วก็เรียกเรือกลับมานี่ นี่ครับเป็นไงล่ะแรงป่ะแรงป่ะนะครับชอบมากตัวนี้ชอบครับเท่ดีครับคือขว้างไปโดนทุกตัวเลยครับ เฮ้ยใครอยู่สมีตายเนี่ยไหมโอ้โห เรือดำน้ำขึ้นมาเฮ้อเนี่ยประมาณนี้นะครับนะก็ รีวิวคร่าวๆแล้วกันนะครับเนี่ยถึงผมถึงบอกไงผมไม่อยากจะแยกตัวเพราะว่า1ผมแปลไม่ได้2มันไม่บอกข้อมูลอะไรเลยนะครับ พลังโจมตีเท่าไหร่เร็วเท่าไหร่ก็ไม่บอกนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับ มาดูที่ข้อมูลการอัพเลเวลกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยววะ ข้อมูลการอัพเลเวลนะครับเป็นเลเวลที่ประหลาดมากนะครับ ทุกตัวเลเวล1เริ่มต้นที่50เฮ้ยแปลกเว้ยเฮ้ย ทำไมมันไม่เริ่มที่250อ่ะเพราะว่า ไอตัวอื่นอ่ะ เขาเริ่มกันที่250หมดเลยนะไอเลเวลแดงอ่ะ แต่มันเริ่มที่50แต่เป็น50ดาวเอ้ยปลาทองนะ <laughs> จะลำบากตรง50ปลาทองแหละนะครับทุกผู้ชมครับนะเริ่มที่50ปลาทองนะแปลกมากแปลกจริงนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ มีน้องๆพูดคุยในไลฟ์นะครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะบอกว่า ไอตัวตระกูล Pirate เนี่ยกับตระกูลตัวใหม่เนี่ย มันเลเวลเต็มเลเวลตันแค่400เท่านั้นนะครับไม่สามารถขึ้น500ได้ผมก็ ไม่รู้ว่าจริงเท็จประการใดยังไม่ได้ลองครับยังไม่ถึงเนาะ ตอนนี้ตัวที่เลเวลผมสูงสุดตอนนี้ก็จะเป็นเจ้ากัปตันนะครับตอนนี้ก็200กว่าละ203ละนะครับ ก็คิดว่าเป็นไปได้ว่าน่าจะจริงก็ได้นะครับเพราะว่า เริ่มต้นก็ได้เป็นเหรียญปลาทองไงไม่ใช่เหรียญทองธรรมดาไงเริ่มต้นด้วยเหรียญปลาทองแล้วนะครับเสร็จแล้วก็น่าจะตันที่400ส่วนอาจจะเอาหินอะไรมาในการอัพให้จาก400เป็น500อาจจะมีก็ได้นะว่าอาจจะมีนะครับ มันอาจจะมีด่านสักด่านโผล่มาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ หรือมันอาจจะ อยู่ที่ไอ้เจ้าด่านนี้แหละแต่ต้องเคลียร์เลเวล30ก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะตอนนี้ผมก็ยังไม่ถึงไง ตอนนี้ผมยังอยู่ที่28อยู่นะครับอีกนิดเดียวจะถึงแล้วนะครับอีกนิดเดียวนะครับก็แต่ยังไม่ถึงนะครับนิดเดียว ก็ ไม่รู้ว่าจะยังไงเหมือนกันนะครับแต่คาดว่าน่าจะ เป็นไปได้ต้องมีอะไรเพิ่มจนถึงเลเวล50เฮ้ย500จนได้แหละผมว่านะ แต่ที่สงสัยคือ ไอ้3ตัวเนี่ยเลเวล1เริ่มที่50แต่ ไอ้นี่เลเวล1เริ่มต้นที่250ไอ้นี่เลเวล1 250แล้วก็ไอ้เจ้าระเบิด เลเวล1 250แปลกไอ้3ตัวนี้แปลก มันเก่งกว่าไอ้ตัวแดงนี่เหรอนะครับนะ อ่ะก็ก่อนจะจบกันไปนะครับก็จะขออัพเลเวล กัปตันนะครับให้ท่านผู้ชมดูสักหน่อยนึงไม่ใช่เอาเร็วดิ buff กัปตันให้ท่านผู้ชมดูสักหน่อยนึงครับนะ มาดูกันนะครับฟันลดเท่าไหร่1475ไหมปั๊บปั๊บ เพิ่ม buff เข้าไปนะครับปุ๊บ มัน buff ซ้อนได้นะที่บอกคือ buff ซ้อนได้285ละ2850นะ buff เพิ่มอีกหนึ่งตัว ฟันไปปุ๊บ3 3เอาเห็นไหมตัวนี้มัน buff ซ้อน buff ได้นะ นะโยมครับ ปึ๊บฟันดิ38เอ้ย3478แล้วนะอีกสุดท้ายปึ๊บโอเคไป เนี่ยเห็นไหม คือมันสามารถใช้3ตัวนี้ buff ร่วมกันได้นะครับนะร่วมกันได้เลยนะครับนะ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับมันไม่เหมือนเสา power นะ มันไม่ได้เหมือนเสา power กับไอตัว e flip นะครับนะ อะไรประมาณนี้แล้วกันนะครับนะโอเคก็ นี่แหละครับก็เป็นการรีวิวตัวละครตระกูล Pirate Cat นะครับแมวทั้งหลายนะแมวโจรสลัดนะครับกับตัวแดงอีก3ตัวนะครับ ซึ่งก็ ทีเดียวในคลิปเดียวเลยจบไปเลยนะครับส่วนด่านอันนี้นะครับก็เดี๋ยว อีกนิดนึงนะครับก็ถ้า เคลียร์จนจบแล้วก็เดี๋ยวจะมา รีวิวอีกทีนึงว่ามันไปถึงไหนยังไงนะครับนะครับว่าทำไมมันถึง ต้องมีด่านนี้ขึ้นมายังสงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมต้องมีด่านนี้ขึ้นมามีเพื่ออะไรนะครับเอาไปทำอะไรยังไม่เข้าใจนะครับเพราะตัวละครแมวแต่ละตัวเท่าที่ดูก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับเอาไปลุยด่านธรรมดาก็ไม่ค่อย work นะครับงงเหมือนกันอ่ะโอเคครับเพราะฉะนั้น คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
อยากเป็นเธอไหมวันนี้จะเสกให้พี่มารักเป็นหนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว